เฮ้ย โลกกำลังเปลี่ยนแบบงงๆ อีกครั้งครับ ประเทศที่เป็นหัวใจของตะวันตกอย่างฝรั่งเศส จู่ๆ ก็ทำในสิ่งที่ G เจ็ด ไม่เคยทำมานานหลายสิบปีครับ นั่นคือมาครองเปิดเก้าอี้ใน G เจ็ด เอาไว้ให้ผู้นำจีนนั่ง ใช่ครับ G เจ็ด ที่อเมริกายุโรปผูกขาดมาตลอดนั่นแหละครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่เล่นๆเลยครับบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่า ประธานาธิบดีมาครองกำลังพิจารณาจริงจัง ที่จะเชิญผู้นำจีนเข้าร่วมประชุม G เจ็ด ปีหน้า ซึ่งฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ และได้ไปคุยหลังบ้านกับพันธมิตรมาแล้วหลายราย หนึ่งในนั้นคือเยอรมนี ซึ่งก็ให้สัญญาณไฟเขียวแบบเบาๆ เมื่อถูกนักข่าวถามว่าข่าวนี้จริงไหมทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสตอบแบบลวกลัก ไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ยืนยัน แต่พูดว่าฝรั่งเศสพร้อมทำงานกับประเทศเกิดใหม่ที่ช่วยแก้ปัญหาความไม่สมดุลของโลก พูดง่ายๆ คือเกือบชัวร์แล้วครับ แต่ทำไมมาครองทำแบบนี้ เพราะตอนนี้ภายในฝรั่งเศสคือคำว่า วุ่นหมดครับ ปีเดียว นายกฝรั่งเศสลาออกไป สี่ คน ล่าสุด นายกฟรังซัวไบรู ลาออกเพราะนโยบายรัดเข็มขัดทุกสภาคว่ำมาครองรีบแต่งตั้งนายกคนใหม่ อายุแค่ สามสิบเก้า ปี ชื่อเซบาสเตียน เลอกอนู แต่ผ่านไป ยี่สิบเจ็ด วัน เจ้าตัวก็ขอลาออกอีกครับ มาครองไปต่อไม่ได้กับสภา เพราะไม่มีเสียงข้างมาก ซ้าย ขวา ขวาจัด ซ้ายจัด ดึงสภากันจนประเทศหยุดนิ่ง งบประมาณก็ไม่ผ่าน ปฏิรูปบำนาญก็ติด ความมั่นคงก็เสี่ยง ผลโพลล่าสุด คนฝรั่งเศส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อในรัฐบาลมาครองแล้ว และกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์อยากให้เขาลงจากตำแหน่ง ประชาชนเองก็หันไปมองพรรคขวาจัดมากขึ้น เพราะลองมาทั้งซาโกซี ขวา โอลอง ซ้าย มาครอง กลาง ก็ยังไม่ work ฝรั่งเศสตอนนี้การเมืองด้านในคือกำแพงตัน มาครองเลยต้องหนีขึ้นเวทีโลก หาแต้มทางการทูตมาค้ำอำนาจตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่เขากำลังเล่นใหญ่ เชิญจีนเข้าประชุม G เจ็ด แต่เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่มิติการเมืองภายในครับ มันคือเกมใหญ่ในเวทีโลกด้วยครับ เพราะช่วงหลัง G เจ็ด เริ่มไร้พลังต่อรอง พูดอะไรก็โลกไม่ค่อยฟัง ยูเครน อเมริกานำเดียว กาซาเสียงแตกเป็นเสี่ยงๆ ผู้นำบางประเทศถึงขั้นไม่รอประชุมจบแล้วเดินออกก่อน เช่น ทรัมป์ที่เคยออกวันก่อนล่วงหน้า และปฏิเสธลงนามแถลงการร่วม ในขณะเดียวกัน BRICS S C O และ Global South บูมขึ้นแบบแรงมาก หลายประเทศกำลังแห่เข้าร่วม และบทบาทของจีนก็โดดเด่นขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มาครองเห็นชัดครับ ยุคโลกหลายขั้วเริ่มแล้ว ถ้า G เจ็ด ยังปิดประตูใส่จีน มันจะค่อยๆ ล้าหลัง ฝรั่งเศสเลยจะขอเป็นคนแรกที่ทุบกำแพงนี้ เขารู้ว่าพื้นที่ตรงกลางระหว่างสหรัฐจีนมันแคบ แต่ถ้าเขาดึงจีนมานั่งอีเวนต์แค่ครั้งเดียว เขาจะถูกจารึกไว้ว่าเป็นคนที่พยายามเชื่อมรอยแยกโลก คำถามต่อมาคือ จีนจะตอบรับไหม ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบครับ แต่มาครองเตรียมไปปักกิ่งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และทูตจีนประจำฝรั่งเศสก็พูดชัดว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อกำหนดการเยือนจีน แปลว่าทุกอย่างขึ้นกับการคุยตัวต่อตัวของทั้งสองคนครับ คุณผู้ชมครับ ถ้ามาครองดึงจีนเข้าประชุม G เจ็ด ได้จริง นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนยุทธศาสตร์โลก หรือเป็นแค่การดิ้นเฮือกสุดท้ายของผู้นำที่กำลังเสียความนิยมกันแน่ครับ คำตอบคือมันคือทั้งสองอย่าง มาครองกำลังเดิมพันอนาคตการเมืองของตัวเอง พร้อมกับเดิมพันอนาคตโครงสร้างอำนาจของ G เจ็ด ไปพร้อมๆกันครับ เพราะถ้าเขาดึงจีนเข้าสู่โต๊ะได้ อีเวนต์แค่ครั้งเดียว เขาจะขึ้นชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้นำยุโรปที่กล้าเชื่อมโลก แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งบทในทางการทูตที่สะท้อนว่า G เจ็ด กำลังเผชิญแรงกดดันจากโลกหลายขั้วที่กำลังมาแรงขึ้นทุกวันครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ